สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตความพร้อมของ ไอ ดี นี้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย ไอ ดี นี้พร้อมมากแค่ไหนนะครับ ในการ ที่แสงมืดเนี่ยจะมานะ แสงมืดยอดนิยมนะครับ ก็ ผมคิดว่าน่าจะมาประมาณช่วง สิบสองถึงสิบห้า นะ ไม่ สิบสอง ที่ สิบสอง ก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณนั้นนะครับ ผมว่าอยู่ในช่วงบริเวณช่วงนี้เนาะ แต่ว่า เอ่อ แสงจะมาก่อนเนาะ เท่าที่ผม คิดนะ ก็น่าจะเป็นเหมือนทุกเดือนไหม ที่ผมคิดนะ ก็ประมาณนี้นะ ใครมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อ๋อ แล้วก็สำหรับมืดก็มาปลายเดือนเนาะ มาปลายเดือนน่าจะมาวันที่ เอ่อ เอ่อ เจ็ด หลังจากตู้แสงออกอะ มืดน่าจะมาเลยนะครับ เอ่อ น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่านี่แหละนะครับ สักวันนะ <laughs> เออ พอ พอมืดออกน่าจะโคลาโบมาเลยนะครับ อ่า ก็ ไทม์ไลน์น่าจะเป็น ประมาณนี้นะ ประมาณนี้มา เดี๋ยวมาอัปเดตความพร้อมกันสักหน่อย นี่ผมไปเก็บตั๋วมาแล้ว ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ตั๋ว คือผมจะแบ่งเป็นครึ่งๆเลยนะครับ เพราะว่า ตัวมืดเนี่ยที่ผมอยากได้มันก็ยังมีอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ ถ้า ถ้าใครที่แบบว่า จะเปิดหา หาตัวอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวมาไกด์ให้ก่อนละกันเนาะ สำหรับผมนะ สำหรับผมนะครับ แสงมืดเนาะ เอาดูแสงก่อนแล้วกัน แสง ณ ปัจจุบันนี้ที่มันจะมีรีรันมาผมคิดว่านะ น่าจะมีพวก เจ๊แสง อ่า นี่น่าจะมานะครับ แล้วก็น่าจะมีมูลหมอดูด้วยครั้งที่แล้วเหมือนผมจะมีมูลหมอดูด้วย มูลหมอดู อืม บอสนี้ก็น่าจะมา บอสมา อาม่ามา นี่ก็มานะ อืม นี่ก็เหมือนจะมาปะ กับเนี่ย เออ ซี โอ ก็มา เออ อ่ะ แล้วมาควรพูดถึงตัวที่ควร เขาเรียกว่าไงนะ เปิดอยากเอา อยากแนะนำให้เอาให้ได้เนาะ อ่า หนึ่งเลยครับ อานูบิส คือผม อวยตัวนี้มากเนื่องจากมันมี เขาเรียกว่าไงนะ ซัมมอนอึดด้วยครับ แล้วก็ปรับวิ่งเร็วนะ หลบทักษะฟื้นฟูเลือด ครบเครื่องในสายพลังนะครับ ไอ ดี ไม่ว่าจะ ไอ ดี สร้างใหม่หรือว่า ไอ ดี แบบ end game แล้วผมก็มองว่าตัวมันยังเก่งมากอยู่ดีนะครับ ตัวแรกนะครับ สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันเก่งมากๆนะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับ ก็อยากแนะนำให้เป็นบราวน์มายากลนะ ถึงมันจะแบกแร่เยอะก็เถอะนะครับ แต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยก็ยังโหดเหมือนเดิมนะ ทั้งความถึก ทั้งมี ซี ซี นะครับ ก็คือกระเด็นนะ แล้วก็ทะลุอมตะด้วยนะครับ แถมมีบัฟที่ดีนะครับ ผมมองว่ายังเก่งอยู่ครับยังเก่งมากอยู่นะครับมาตัวต่อไปก็บาวร็อกครับ อันนี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ตัวโกงนะตัวโกงเนื่องจากมัน buff ดีแล้วก็ damage แรงครับทะลุอมตะด้วยนะครับ damage แรงมาก นะ ก็ ตัวต่อไปเอ่อเดี๋ยวนะ ผมว่าอ่า เจ๊แสงสำหรับผมก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่ไม่มีเก้าดาวแค่นั้นแหละนะ <laughs> ผมเห็น top ตำนานบางทีก็ยังใช้กันอยู่นะครับตัวเจ๊แสงนะทะลุอมตะกับ buff อมตะนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องค่าแฝงแล้วก็ เรื่องความใหม่อย่างเงี้ยนะครับบาวล็อกมันกินอยู่แล้วนะเพราะว่ามันทำมาคล้ายๆกันนะแต่มันเป็นเหมือนเจสสิก้าร่างอัปเกรดมากกว่านะครับบาวล็อกนะ เออ ก็ตัวใหม่ก็ต้องเก่งกว่าตัวเก่าเป็นธรรมดานะครับ <laughs> แต่บางตัวตัวใหม่ก็กากกว่าตัวเก่านะอันนี้ก็ตัวเกมก็ชอบเหลี่ยมเหมือนกันนะ <laughs> ตัวต่อไปเนี่ยคือ เนี่ยสำหรับตัวนี้นี่คือมูลลดน้ำหนักเนี่ยผมมองว่ามันดีมากนะครับอันนี้นะสำหรับสายการบินนะ คือตอนเนี้ย เอ่อ ผมเห็นท็อปตำนานก็ยังใช้กันอยู่นะครับมันดีเก่งมากนะครับ ในเรื่องของการการบินนะ นี่ ยกเลิกทักษะอมตะ ลดความเร็วเคลื่อนที่ เนี่ยคือมันเป็นตัวการบินที่ผมเห็นท็อปตำนานหลายทีมใช้นะครับผมก็เลย ว่าเออถ้าถ้าได้มามันก็ดีนะสำหรับใครที่แบบมองหาตัวกันบินผมมองว่า แค่ hyper เนี่ยไม่ต้อง max ก็ได้ผมว่าน่าจะกันอยู่แล้วนะคิดว่านะครับ สำหรับตัวนี้นะ แต่ถ้าใครมีซารี่หมากรุกแล้วผมก็มองว่า ใช้ซารี่หมากรุกก็ได้นะ <laughs> แต่สำหรับตัวนี้ถ้าใครอยากจะแบบ เขาเรียกว่าไงนะ หาอยากได้ตัวการบินแสงมืดที่ดีที่สุดผมว่าตัวเนี้ยดีสุดแล้วนะครับ การบินสุดละตัวนี้นะ <laughs> สุดในรุ่นละไม่งั้นตำนานก็คงไม่ใช้กันนะครับเพราะว่าตำนานก็ยังใช้นะ อ่ะมาถึง มืดบ้าง มืดแนะนำตัวแรกเลยตัวที่ผมมีแล้วนะครับนี่แคชเชอร์นะ ตัวโกงมากนะครับเนี่ยแคชเชอร์นะครับ มีทั้ง คือถ้าสมมุติว่าใครเป็นที่เป็น ไอ ดี ใหม่ๆอย่างนี้นะครับเอ่อ ไอ ดี ใหม่ๆ ไม่มีบากิไม่มีตัวดี skill แล้วก็ ไม่มีพวก อ่าจ่ายสถานะแบบพวก ชะงักอย่างเงี้ยนะครับคือมันครบเครื่องตรงไหนใช่ไหมครับมันครบเครื่องตรงที่ว่ามันทั้งกระเด็นบวกชะงักนะครับคือแบบมี stun แล้วก็มีกระเด็น damage ทะลุไม่ใช่ดิขอโทษครับกระเด็นไม่ทะลุแต่ว่า damage แรงนะครับ มันแค่ยกเลิกผลลัพธ์ปั๊บนะแต่ไม่ทะลุอมตะนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียแค่อย่างเดียวของมันนะครับที่เหลือมันก็ครบเครื่องหมดแล้วนะ ครบเครื่องมากนะครับ ตำนานก็ยังใช้กันอยู่นะครับตัวนี้นะโกงมากนะครับ อืม ผมมองว่าโมเดลลี่อ่ะมันถ้าถามว่า อืม ลำนำมัน <laughs> ผมมองว่ามันใช้ยากแล้วอะเดี๋ยวนี้นะครับ เออ มาสำหรับตัวต่อไปผมแนะนำเลยโคนี่สล็อตนะครับ แบกทีมได้ดีมากนะครับ ตำนานบางทีก็ต้องใช้นะครับ ตัวโกงนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตัวโกงนะครับ ถ้าใครที่ได้มาเนี่ยคือมันค่อนข้างคุ้มค่าเนาะ มันมี buff แล้วก็บวกกับ ชะงักเนี่ย ไอ้พวกที่มีสถานะที่เป็นแสงมืดผมมองว่ามันเก่งแทบทุกตัวเลยนะครับ เออ ที่จริงแสงอ่ะ ผมอาจจะลืมพูดไปบางตัวนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เออ เดี๋ยวผมค่อยกลับไปพูดแล้วกันนะ ข้ามมาแล้ว <laughs> ที่จริงมันจะมีพวก เอ่อ บราวแสงด้วยนะครับ ไอ้บราวแสงตัวใหม่เนาะที่เป็นสายพลัง ตอนนั้นผมมองว่ามันก็เก่งนะครับ เออ อืม ที่ผมน่าจะลืมน่าจะประมาณตัวนั้นแหละมั้ง <laughs> สำหรับตัวนี้เนี่ย คือถ้าแต่ว่ามันต้องเป็น max เนาะ ถ้าไม่ max อะมันเจ็ดวินะครับ เพราะว่ามันคูณร้อยสี่สิบนะ แต่ถ้า max มันจะเป็นสองร้อยสี่สิบ มันก็คือสิบสองวินะ เออ แต่ว่าถ้าเป็นเก้าดาวมันก็จะไม่เพิ่มแล้วนะครับ ก็คือสุดที่สิบสองวินะครับ แต่ถ้าเป็นเก้าดาวอ่ะมันจะ ตึกแค่สิบสองวินะ เพราะว่า ไอ ดี ไอ ดี หลักผมอะทำสล็อต max เก้าดาวเลยนะครับ ทั้งปล่อยตัวเร็ว stun ถี่นะครับ เป็นตัวที่แบบโกงอะมันทะลุด้วยนะครับ อันเนี้ย คือถ้าสมมุติว่า คุณสั่งสล็อตออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันไม่ตายหรือว่า ถึงตายเนี่ยมันก็ได้ last attack นะครับ ผมบอกเลยครับ ตันเป็นแถบนะ ผมให้โกงกว่าเจมืดอีกนะครับ คือถ้าสมมุติว่าผมเลือกระหว่างสองตัวผมชั่งน้ำหนักเนี่ย ผมให้สล็อตดีกว่านะ สล็อตมัน ป่วนโหดจัดๆนะครับ ถ้าพูดถึงความป่วนนะ สำหรับเจมมืด ผมก็มองว่าเก่งอยู่ครับ แต่ถ้าเลือกสองตัวผมให้สล็อตนะครับ สล็อตเก่งกว่านะ สำหรับผมนะครับ อืม คือเจมมืดอะมันบางใช่ไหมครับ แล้วมันไม่มี last attack ด้วยครับ อันนี้เนี่ยคือแบบ เอ่อ สำหรับผมมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไงดีอะ มันยังขาดไปนิดนึง ผมก็เลยให้สล็อตนะ สล็อตมันมี last attack ถึงมันจะตายมันก็ยัง ยิงออกมาได้นะ แล้วเจมมืดไม่มีเก้าดาวด้วยนะครับ <laughs> เออ แล้วตัวต่อไปครับ ตัวซารีนาฬิกาปู นี่ก็เป็นการเลือกของครบเครื่องสายพลังอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เนื่องจากมีทั้งโล่นะ มีโล่แล้วก็มี เอ่อ debuff ให้ศัตรูนะครับ แล้วก็แต่ว่านี่ก็จะคล้ายๆกับเซอรี่แคชเชอร์นะ ก็คือไม่ทะลุอมตะนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าตัวป่วนส่วนใหญ่เก่งหมดทุกตัวเลยนะครับ ตัวป่วนนะที่แบบทำให้ศัตรูชะงักกระเด็นถอยกลับอย่างเงี้ยนะครับ แบบสตันหกวิสตันห้าวิอย่างเงี้ยมันเก่งนะครับ เนื่องจากแสงมืดมันมีค่าแฝงที่แบบแม่นน่ะ ค่าแฝงแม่นกว่าตัวธรรมดานะครับ อันนี้นะ เออมีอีกไหม เดี๋ยวผมขอดูดีๆก่อน อืม ผมว่าตัวที่เหลือก็ เอาจริงอะซีรีส์แม่มดมันก็มาใช้ได้นะครับ ถ้าถามในเรื่องการบินเนี่ย ผมมองว่าซีรีส์แม่มดก็ยังโหดอยู่นะครับ มันก็ช่วยแบกทีมได้ อ่ะ แล้วนี้ตัวนี้แล้วตัวนี้ก็โหดมากเหมือนกันนะครับ เป็นสายพลังที่ครบเครื่องอีกตัวหนึ่งนะ เนี่ย อันเนี้ยทุกคนจะเห็นไหม ไอ้พวกป่วนเนี่ยเก่งทุกตัว ให้เก่งท่าทุกตัวเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม มันจะมีใบอย่างเงี้ย ใบ ทกโซคาสามตะอย่างเงี้ย แถม summon เนี่ยนะ summon กันดีมากนะครับ อึดด้วยนะ ทำเป็นเล่นนะครับ เนี่ยมันป่วนเนี่ย ไอ้ตัวป่วนที่แบบเป็นสายพลังแล้วป่วนด้วยมันเก่งมากนะครับ แถมมีทั้งหลบทักษะ แถมมีบาเรียอีก โอ้ ครบเครื่องนะครับ บอกเลยครับ ใครที่ปั้นมาไม่เสียดายแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ ส่วนลำนำเนี่ยผม อืม มันได้ตัวเดียวอะเนาะ อันนี้คือถ้าสมมติเทียบนะ คุณลอง ลองเทียบดู อันนี้มันได้ตัวเดียวใช่ไหมครับ แต่ลำนำอย่างเงี้ย แต่คุณลอง ลองสล็อตปล่อยทีอย่างเงี้ย มันสตันเป็น สิบยี่สิบ ตัวนะครับ ส่วนอันเนี้ยมัน มัน มันเหมือนว่ามันเปลี่ยนได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ ไอเนี้ย มันเปลี่ยนได้ทีเป็นสิบตัว ชะงักอะ เจมเมอร์ก็เหมือนกัน เปลี่ยนร่างทีก็เป็น สิบยี่สิบ ตัวอย่างเงี้ยนะครับ เปลี่ยนทีแบบยกฝูงอะ มันก็เลยทำให้ถ้าเทียบกันนะ ผมก็มองว่า สล็อต <laughs> สล็อตกับเจมมืดดูดีกว่านะครับ นะ เดี๋ยวมาดูแสงที่ผมลืมพูดไปนะครับ สำหรับแสงตัว อ่ะ ผมลืมบาวไกรทองมาได้ไงเนี่ย บาวไกรทองก็เป็นตัวที่โหดมากครับผม คือถ้าสมมุติว่าคุณมีตัวชนที่ไว้ใจได้เนี่ย ผมบอกเลยครับ มันเป็น carry ที่โหดจัดรัสเซียนะครับ มันเป็นหนอนแสงล่าอัปเกรดที่แบบอัปเกรดโหดมากนะครับ ตำนานก็ยังใช้อยู่นะครับ เนี่ย มันยิง มัน buff ตัวเองใช่ไหมครับ มัน buff เนี่ย buff คือมันยืนไกลนะครับ มันทำให้มัน buff ไม่ถึงไอตัวที่อยู่กลางๆนะครับ ยกเว้นมันจะดันมาติดป้อมมันถึงจะ buff โดนนะ อันเนี้ยส่วนใหญ่ผมเลยมองบอกมองว่าไอ้อันเนี้ยมัน buff ให้ตัวเองมากกว่านะ buff ให้พวก ตัวเองอะ เออ <laughs> buff ให้ตัวเองที่ เออ นั่นแหละ เข้าใจที่ผมจะสื่อใช่ไหม เพราะว่ามันยืนไกลนะครับ อ่า ไอตัวเนี้ยมัน buff แม่นยำ เพราะว่ามันเป็นหนอนแสงแล้วหนอนแสงก็เน้นครินะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นละอัปเกรดตรงที่ว่า ทำเก้าดาวได้กับ skill ที่แรงกว่านะครับ เพราะว่าหนอนแสงไม่มี skill damage เนาะ มันเป็น skill ป่วนนะครับ แต่อันนี้จะเป็น damage จัดจ้านในย่านนี้นะครับ ผมบอกเลยครับว่า ไอตัวเนี้ยถ้าถ้าแบบดันดันไม่ได้หรือว่าไปยื้อกันกลาง map เนี่ย แล้วมีไอแล้วไอฝั่งนึงเนี่ยมันมีไอตัวบาวนี้นะครับ ผมบอกเลยครับ ทับหน้ายืนไม่อยู่นะครับ โดนยิงแตกกระจายนะครับ ไม่เชื่อคนที่มีลองไปเล่นดูได้นะครับ หรือว่าลองไปดูใน YouTube เอาก็ได้นะว่าไอตัวเนี้ย มันยิงแตกกระจายจริงๆนะครับ เนี่ยสายพลังเนี่ยยืนไม่อยู่นะครับ ผมบอกให้ โดนดันเร็วมากนะไอตัวเนี้ย ยิงทีมีล้างอมตะใช่ไหมไอตัวไอพวก ไอพวกสายคลิอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ทะลุอมตะเนาะ มันเลยมาลบข้อเสียตรงนั้นโดยการที่มันมี skill ยกเลิกทักษะอมตะนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมให้เลยครับ top tier <laughs> ได้มาไม่เสียใจ ปั้นเลยครับ max max ได้เลย มาสำหรับอัศวินเหล็กตัวนี้ที่ผมลืมพูดไปเนาะบาวตัวนี้นะครับ ครบเครื่องเนี่ยทนที่ผมบอกนะว่าไอตัวที่มีป่วนเนี่ย มันเก่งแทบทุกตัวนะครับเนี่ย ป่วน เป็นสายพลังแล้วมีป่วนด้วยนะครับผลักแนวหลังอมตะชะงักอย่างเงี้ย ยกเลิกภาวะอมตะอย่างงี้นะครับ แถมไม่เพิ่มชีวิตเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ครบเครื่องนะครับในสายโล่สายพลังอีกตัวหนึ่งนะครับ ติดวันพีซมา <laughs> เออสำหรับเออผมลืมพูดหนอนแสงไปเนาะ คือถ้าถ้าผมเทียบอะผมว่าผมชอบ บาวกระไดทองมากกว่าเนาะเพราะงั้นก็จะพูดแค่ตัวเดียวแล้วกันเนาะ บาวกระไดทองนะสำหรับว่าถามใครว่าใครเอ่อใครสำหรับใครที่ถามว่า หนอนแสงดีไหมผมมองว่ามันก็ยังเก่งอยู่นะครับในเรื่องการป่วนนะ อย่างที่ผมบอกไปนะว่า ส่วนใหญ่ตัวที่มีป่วนเนี่ยมันเก่งแทบทุกตัวนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเอามาก็เอามาใช้ได้นะครับไอดีหลักผมก็ยังใช้อยู่นะหนอนแสงนะครับ เอามาใช้ป่วนคลิได้ไม่ได้แย่เลยนะครับ ถึงมันจะโดน nerf ในเรื่องข้ามหลังไปแต่ว่ามันก็ยังมีทางด้านของ ป่วน ที่ยังแม่นยำอยู่นะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะมันน่าอัปเกรดนะครับถ้าผมชอบผมชอบตัวนี้มากกว่าเนาะถ้าได้มาสองตัวอย่างนี้นะครับสมมติใครเปิดแล้วดวงดีได้สองตัวผมก็แนะนำว่าให้ปั้น บาวไกลทองแม็กก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูหนอนแสงว่าเอ๊ะจะทำดีไหมนะครับอ่า ก็น่าจะแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตความพร้อมของ ไอ ดี นี้นะครับแล้วก็สำหรับตอนนี้ก็สิบเอ็ดตัวแล้วนะครับหาไม่ยากนะ ไอ ดี ใหม่ๆนี่มันหาง่ายจริงนะผมบอกเลย <laughs> เดี๋ยวไต่หอคอยแล้วผมก็ได้มาอีก เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหอคอยเนี่ยผมยังมีอีกตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบชั้นน่ะ โอ้โหผมไต่ได้อีกยาวนะครับ น่าจะอีกถ้าประมาณเดือนหนึ่งผมน่าจะแม็กละ สำหรับมืดตัวแรกของผมนะครับ ก็มีคนบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่เก็บกบไปรอแสงมืดใช่ไหมครับ เพราะว่าผมคิดว่า เอ่อถึงผมจะได้ตัวไหนมาก็ช่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว เอ่อ อนูบิสตัวบาวมายากลหรือว่าตัวอื่นๆอะไรก็ช่าง อุ้ย ยังไม่หลุดใช่ไหมโอเค <laughs> แฟดเตือนแล้วนะครับ เอ่อ ก็ไม่ว่าจะได้ตัวอะไรมาก็ช่างเนี่ย ผมก็ จะปั้น Catcher Max อยู่ดีนะ ผมก็เลยยัดเลยนะครับ ผมชอบ Catcher นะ เพราะว่ามันครบเครื่องจริงๆนะครับ อันนี้นะ ผมให้ครบเครื่องที่สุดในเกมแล้วนะ สำหรับผมนะ อันนี้ส่วนตัวผมชอบส่วนตัวผมนะ Catcher นะ ผมให้ตัวโกงมากๆนะครับ ผมก็เลยเออ ยังไงก็ถึงได้ตัวอื่นมาก็ปั้นอยู่แล้วอะ แล้วอีกอย่างเกียร์ผม มันเป็นเกียร์ของ สายสายว่องไวด้วยนะครับ ถ้าสมมุติผมปั้น max มา มันก็แบกทีมผมได้เลยนะครับ เพราะงั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมเลือกปั้นเซลลี่นะ แต่เรื่องความโกงเนี่ยผมบอกเลยว่าของจริงนะ ใครที่ได้เนี่ยปั้น max ได้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดและถอดสมองปั้นได้เลยนะครับ โกงมากนะครับ ก็ สำหรับบาวอันนี้ก็ใกล้ๆแล้วครับ อีกหกตัวนะ อีกไม่นานน่าจะ max นะครับ อีกตัวหนึ่ง เอ่อ น่าจะอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะผมว่า max ละ อีกอาทิตย์หนึ่งให้อาทิตย์หนึ่งเลย เยอะละ ไม่รู้ว่าถ้าดวงดีก็อาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าดวงเกลือก็นั่นแหละครับ บวกไปเรื่อยๆนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับมาอัปเดตนิดหน่อย แล้วก็อัปเดตความพร้อมของตัวนะครับ ว่าพร้อมแค่ไหนสำหรับแสงมืดที่จะมานะ ก็ใครที่คิดไม่ออกนะ มีตั๋วสมมติผมมีตั๋วเอาสมมติมีตั๋วร้อยหนึ่งอ่ะ ก็แบ่ง มืดห้าสิบแสงห้าสิบก็ได้ครับ หรือว่าดูทีมตัวเองก่อนว่าตัวเองมีทีม ตัวเองมีธาตุไหนเยอะแล้วอย่างเงี้ย อยากได้ธาตุมืด สมมุติว่ามีธาตุแสงเยอะแล้ว ก็อยากเปิดธาตุมืดก็เก็บไปเปิดธาตุมืดก็ได้ครับ อาจจะหยอด สักยี่สิบอย่างเงี้ย เอาอีกแปดสิบไปเปิดตั๋วมืดอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็ได้นะ แล้วแต่คนวางแผนเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ